ประวัติพระอานนท์เถระ เอตทัคคะ ในทางผู้เป็นพหุสูตร พระอานนท์เป็นพระราชโอรสของพระสุโกธนะ ผู้เป็นพระกนิษฐาของพระเจ้าสุทโธทนะ พระมารดานามว่า พระนางกีสาโคตมี มีศักดิ์เป็นพระอนุชาของพระบรมศาสดา หรือพระราชโอรสของพระเจ้าอา ออกบวชพร้อมกับเจ้าชายอนุรุทธะ และอุบาลี เมื่อท่านบวชแล้วได้ฟังโอวาทจากพระปุญญมันตนี ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน พระอานนท์ได้รับเลือกเป็นพุทธอุปัฏฐาก ในช่วงปฐมโพธิกาลหลังจากตรัสรู้แล้ว ยี่สิบพรรษานั้น ยังไม่มีพระภิกษุใด ปฏิบัติรับใช้พระพุทธองค์เป็นประจำ มีแต่พระภิกษุผลัดเปลี่ยนวาระกันปฏิบัติ เช่น พระนาคสมาละ พระนาคิตะ พระอุปวานะ พระสาคตะ และพระเมฆิยะ เป็นต้น บางคราวการผลัดเปลี่ยนบกพร่อง องค์ที่ปฏิบัติอยู่ออกไป แต่องค์ใหม่ยังไม่มาแทน ทำให้พระพุทธองค์ ต้องประทับอยู่ตามลำพัง ขาดผู้ปฏิบัติ บางครั้ง พระภิกษุผู้ปฏิบัติก็ดื้อดึงขัดรับสั่งของพระพุทธองค์ เช่น ครั้งหนึ่ง เป็นวาระของพระนาคสมารเถระ ท่านได้ตามเสด็จพระพุทธองค์ไปทางไกล พอถึงทางสองแพร่ง พระเถระกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ขอพระองค์เสด็จไปทางนี้เถิด พระเจ้าข้า อย่าเลย นาคสมาละ ไปอีกทางหนึ่งจะดีกว่า พระนาคสมาละ ไม่ยอมเชื่อฟังพระดำรัส ขอแยกทางกับพระพุทธองค์ ทำท่าจะวางบาตรและจีวรของพระผู้มีพระภาคที่พื้นดิน พระพุทธองค์ตรัสว่า นาคสมาละ เธอจงส่งบาตรและจีวรมาให้ตถาคตเถิด พระนาคสมาละ ถวายบาตรและจีวรแด่พระพุทธองค์ แล้วแยกทางเดินไปตามที่ตนต้องการ ไปได้ไม่ไกลนัก ก็ถูกพวกโจรทำร้าย จนศีรษะแตก แล้วแย่งชิงเอาบาตรและจีวรไป ทั้งที่เลือดอาบหน้า รีบกลับมาเฝ้าพระบรมศาสดา กราบทูลเล่าเรื่องให้ทรงทราบ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า อย่าเสียใจไปเลย นาคสมละ ตถาคตห้ามเธอก็เพราะเหตุนี้ พระพุทธองค์ได้รับความลำบากพระวรกาย เพราะถูกปล่อยให้ประทับอยู่ตามลำพังหลายครั้ง จึงมีพระดำรัสรับสั่งให้ภิกษุสงฆ์ เลือกสรรภิกษุทำหน้าที่ปฏิบัติพระองค์เป็นประจำ ภิกษุทั้งหลาย มีฉันทามติมอบหมายให้พระอานนท์เถระ รับหน้าที่เป็นพุทธอุปถากตลอดกาลเป็นนิจ ด้วยเห็นว่า ท่านเป็นผู้มีสติปัญญา ขยันอดทน รอบคอบ และเป็นพระญาติใกล้ชิด ย่อมจะทราบพระอัธยาศัยเป็นอย่างดี พระเถระทูลขอพรแปดประการ แต่ก่อนที่พระเถระจะตอบรับหน้าที่เป็นพุทธอุปถากนั้น ท่านได้กราบทูลขอพรแปดประการ หนึ่ง ขออย่าประทานจีวรอันประณีตแก่ข้าพระองค์ สอง ขออย่าประทานบิณฑบาตอันประณีตแก่ข้าพระองค์ สาม ขอได้โปรดอย่าให้ข้าพระองค์อยู่ในที่ประทับของพระองค์ สี่ ขอได้โปรดอย่าพาข้าพระองค์ไปในที่นิมนต์ ห้า ขอพระองค์จงเสด็จไปสู่ที่นิมนต์ที่ข้าพระองค์รับไว้ หก ขอให้ข้าพระองค์พาบริษัทที่มาจากแดนไกล เข้าเฝ้าพระองค์ได้ ในขณะที่มาถึงแล้ว เจ็ด ถ้าข้าพระองค์เกิดความสงสัยขึ้นเมื่อใด ขอให้ข้าพระองค์เข้าเฝ้าทูลถามความสงสัยได้เมื่อนั้น แปด ถ้าพระองค์ แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องใด ในที่ลับหลังข้าพระองค์ ขอได้โปรดตรัสพระธรรมเทศนาเรื่องนั้นแก่ข้าพระองค์อีกครั้ง พระพุทธองค์ตรัสถามคุณและโทษของพรแปดประการ พระบรมศาสดา ได้สดับคำกราบทูลขอพร ของพระอานนท์เถระแล้วได้ตรัสถามถึงคุณและโทษของพรแปดประการว่า ดูก่อนอานนท์เธอเห็นคุณและโทษอย่างไร จึงขออย่างนั้น ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้าข้าพระองค์ไม่ได้รับพรข้อที่หนึ่งถึงสี่ข้างต้น ก็จะมีคนพูดติฉินนินทาได้ว่า พระอานนท์ ปฏิบัติบำรุงอุปถากพระบรมศาสดา จึงได้ลาภสักการะอย่างมากมายอย่างนี้ การปฏิบัติอุปถาก มิได้หนักหนาอะไรเลย และถ้าข้าพระองค์ไม่ได้รับพรข้อที่ห้าถึงเจ็ด ก็จะมีคนพูดได้อีกว่า พระอานนท์จะบำรุงอุปถากพระบรมศาสดาไปทำไม แม้กิจเพียงเท่านี้ พระพุทธองค์ก็ไม่ทรงอนุเคราะห์ อันหนึ่ง โดยเฉพาะถ้าข้าพระองค์ ไม่ได้รับพรข้อสุดท้ายแล้ว หากมีผู้มาถามข้าพระองค์ว่า ธรรมข้อนี้พระพุทธองค์ทรงแสดงที่ไหน ถ้าข้าพระองค์ไม่ทราบ เขาก็จะตำหนิได้ว่า พระอานนท์ติดตามพระบรมศาสดาไปทุกแห่งหน ดุจเงาตามพระองค์ แต่เหตุไฉนจึงไม่รู้แม้แต่เพียงเท่านี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เห็นคุณและโทษดังกล่าวมานี้ จึงได้กราบทูลขอพรทั้งแปดประการนั้น พระเจ้าข้า พระบรมศาสดาเมื่อได้สดับคำชี้แจงของพระอานนท์แล้ว จึงประทานสาธุการ และพระราชทานอนุญาตให้ตามที่ขอทุกประการ ตั้งแต่นั้นมา ท่านพระเถระก็ปฏิบัติหน้าที่บำรุงอุปถาก พระพุทธองค์ตลอดมา ตราบเท่าถึงเสด็จเข้าสู่ปรินิพพาน ยอมเสียสละชีวิตแทนพระพุทธองค์ พระเถระได้ปฏิบัติหน้าที่อุปถากพระบรมศาสดา ด้วยความอุตสาหะมิได้บกพร่อง อีกทั้งมีความจงรักภักดีเป็นอย่างยิ่ง แม้แต่ชีวิตของตนก็ย่อมสละแทนพระพุทธองค์ได้ เช่น ในคราวที่พระเทวทัตยุยงให้พระเจ้าอชาตศัตรู ปล่อยช้างนาราคีรี ด้วยหวังจะให้ทำอันตรายพระพุทธองค์ ขณะเสด็จออกบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ในขณะที่ช้างนาราคีรีวิ่งตรงเข้าหาพระพุทธองค์นั้น พระอานนทเถระผู้เปี่ยมล้นด้วยความกตัญญูและความจงรักภักดี ได้ยอมมอบกายถวายชีวิตเป็นพุทธบูชา ได้ออกไปยืนขวางหน้าช้างไว้ หวังจะให้ทำอันตรายตนแทน แต่พระพุทธองค์ได้ทรงแผ่พระเมตตาไปยังช้างนาราคีรี ด้วยอำนาจแห่งพระเมตตาบารมี ทำให้ช้างส่างเมาหมดพยศ ลดความดุร้าย ยอมหมอบถวายบังคมพระบรมศาสดา แล้วลุกขึ้นเดินกลับเข้าสู่โรงช้าง ด้วยอาการอันสงบ ได้รับยกย่องหลายตำแหน่ง พระอานนทเถระได้ปฏิบัติพระพุทธองค์อย่างใกล้ชิด มิได้ประมาทพลาดพลั้ง ได้ฟังพระเทศนา ทั้งที่ทรงแสดงแก่ตนและผู้อื่น ทั้งที่แสดงต่อหน้าและลับหลัง อีกทั้งท่านเป็นผู้มีสติปัญญาทรงจำไว้ได้มาก จึงเป็นผู้ฉลาดในการแสดงธรรม พระบรมศาสดาทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งปวงถึงห้าประการ คือ พระอานนท์ได้ทำหน้าที่พุทธอุปถากได้เป็นอย่างดียิ่ง จนได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเอตทัคคะ ความเป็นเลิศกว่าผู้อื่นห้าประการ ได้แก่ หนึ่ง เป็นพหุสูตร สอง เป็นผู้มีสติ สาม เป็นผู้มีคติ สี่ เป็นผู้มีทิฏฐิ ห้า เป็นพุทธอุปถากผู้เลิศ ในการที่พระพุทธองค์ใกล้ปรินิพพาน พระอานนทเถระมีความน้อยเนื้อต่ำใจที่ตนยังเป็นปุถุชนอยู่ อีกทั้งพระบรมศาสดาบรมครูก็จะเสด็จเข้าสู่พระนิพพานในอีกไม่ช้า จึงหลีกออกไปยืนร้องไห้แต่เพียงผู้เดียวข้างนอก พระพุทธองค์รับสั่งให้ภิกษุไปเรียกเธอมาแล้ว ตรัสเตือนให้เธอคลายทุกโทมนัส พร้อมทั้งตรัสพยากรณ์ว่า อานนท์เธอจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในวันทำปฐมสังคายนา เมื่อพระบรมศาสดาปรินิพพานแล้ว พระมหากัสสปะเถระได้นัดประชุมพระอรหันต์ขีณาสพจำนวนห้าร้อยองค์ เพื่อทำปฐมสังคายนา โดยมอบให้พระอานนท์รับหน้าที่วิสัชนาพระสูตรและพระอภิธรรม แต่เนื่องจากพระอานนท์ยังเป็นปุถุชนอยู่ ท่านจึงเร่งทำความเพียรอย่างหนัก แต่ก็ยังไม่สำเร็จ จนเกิดความอ่อนเพลีย ท่านจึงปรารภที่จะพักผ่อนอิริยาบถสักครู่ จึงเอนกายลงบนเตียง ในขณะที่เท้าพ้นจากพื้น ศีรษะกำลังจะถึงหมอน ท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในระหว่างอิริยาบถทั้งสี่ คือไม่ได้อยู่ในอิริยาบถอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งสี่อย่าง คืออิริยาบถยืน เดิน นั่ง หรือนอน นับว่าท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แปลกกว่าพระอื่นๆ พระอานนทเถระดำรงอายุสังขารอยู่นานถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี พิจารณาเห็นว่าสมควรที่จะปรินิพพานได้แล้ว ท่านจึงเชิญญาติทั้งฝ่ายสากยะและฝ่ายโกริยะ ไปที่ริมฝั่งแม่น้ำโรหินี ซึ่งกั้นเขตแดนระหว่างกรุงกบิลพัสและกรุงเทวทหะ ก่อนที่จะไปปรินิพพาน ท่านเหาะขึ้นไปบนอากาศ ได้แสดงธรรมสั่งสอนเทวดา และพระประยูรญาติทั้งสองฝ่าย ตลอดทั้งพุทธบริษัทอื่นๆ เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้ว ท่านได้ตั้งสัตยาธิฐานว่า เมื่ออาตมานิพพานแล้ว ขอให้อัฐิธาตุของอาตมานี้จงแยกออกเป็นสองส่วน จงตกลงที่ฝั่งกรุงกบิลพัสของพระประยุรญาติฝ่ายสากยวงศ์ส่วนหนึ่ง และจงตกที่ฝั่งกรุงเทวทหะของพระประยุรญาติฝ่ายโกริยวงศ์ส่วนหนึ่ง เพื่อป้องกันไม่ให้พระประยุรญาติทั้งสองฝ่ายทะเลาะวิวาทกันพระแยกอัฐิธาตุ ครั้นอธิษฐานเสร็จแล้ว ก็ดับขันธปรินิพพาน ณเบื้องบนอากาศ ในท่ามกลางแม่น้ำโรหิณีนั้น เตโชธาตุก็เกิดขึ้น เผาสรีระของท่าน เหลือแต่กระดูก และแยกออกเป็นสองส่วน แล้วตกลงบนพื้นดินทั้งสองฝั่งแม่น้ำโรหิณี สมดังที่ท่านอธิษฐานไว้ทุกประการ ท่านได้ชื่อว่า เป็นพุทธสาวกที่ได้บรรลุกิเลสนิพพาน และขันธนิพพาน แปลกกว่าพระสาวกรูปอื่นๆ คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่าง หนึ่ง เป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่ศึกษาอย่างยิ่ง จนกลายเป็นพระหูสูตร และได้รับสมญานามว่า ภัณฑาคาริก หมายถึง ขุนคลังแห่งความรู้ทางธรรมะ สอง มีคุณธรรมในด้านต่างๆ ที่ทำให้ท่านได้รับยกย่องให้เป็นเอตทัคคะ เช่น มีสติสัมปชัญญะตลอดเวลา ไม่เผลอเลอ มีหลักในการจดจำพุทธวจนะ จากการแสดงธรรมของพระพุทธองค์เป็นอย่างดี และมีความเพียรพยายามในการปฏิบัติหน้าที่พุทธสาวกอย่างเข้มแข็ง เป็นต้น สาม เป็นผู้รู้จักกาลเทศะอย่างดียิ่ง ในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นพุทธอุปัฏฐาก เป็นผู้คอยปรนนิบัติรับใช้พระพุทธเจ้า เหมือนกับเลขานุการในปัจจุบัน พระอานนท์จะรู้เวลาไหนควรทำอะไร เรื่องนั้นจะทำเมื่อไหร่ ใช้สถานที่ไหน และจะปฏิบัติต่อบุคคลต่างๆอย่างไร เป็นต้น สี่ เป็นผู้มีความจงรักภักดีต่อพระพุทธเจ้าอย่างยิ่ง พระอานนท์เป็นผู้ทุ่มเทสละเวลาของตน เพื่อปรนนิบัติรับใช้พระพุทธเจ้าอย่างดียิ่ง แม้จะเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องพระพุทธองค์ก็กล้าทำได้ ห้า เป็นผู้มีความเมตตากรุณา หก เป็นผู้มองการไกล พระอานนท์เป็นผู้กราบทูลถามพระพุทธเจ้า ในข้อปฏิบัติเกี่ยวกับการแสดงความเคารพ และการระลึกถึงพระพุทธองค์ ภายหลังเสด็จดับขันธปรินิพพาน ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสว่าให้พุทธบริษัททั้งสี่กราบไหว้บูชา สังเวชนียสถานสี่ตำบล